สวัสดีครับร้านเฮฟวี่ซีฟู้ดหาดสุชาดาระยองจำหน่ายอาหารทะเลสดเป็นๆครับวันนี้นำเสนอเมนูแนะนำของร้านนะครับผม กั้งแก้วผัดพริกเกลือครับ กั้งแก้วทอดกระเทียมครับ ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ ต้มโจทะเล ต้มรันจวนทะเล อส่วนกระทะร้อน
ส่วนทะเลครับเฮฟวี่ซีฟู้ดนะฮะ
แป้งนุ่มแป้งกรอบบอกได้ครับ
หน้าตาแป้งนะฮะ
กระพงราดซอสไข่เค็ม ต่อไปเป็นซาซิมินะฮะ ร้านก็จะมีหมึกเป็นๆนะฮะหมึกว่ายน้ำ หอยมะระ ซาซิมิ ปลาเก๋าซาซิมิ หมึกสายว่ายบกนะฮะ กุ้งมังกร กุ้งลายเสือซาซิมิ อุนิไทยถือว่าหอยเม่น หอยนางรมตัวเป็นๆก็พร้อมเสิร์ฟ อาหารป่ากบปลาไหลกวางหมูป่า พร้อมเสิร์ฟ สำรองจองโต๊ะตามเบอร์เลยครับ ขอบคุณครับ